วันนี้พามาเดินตามตรอกซอกซอยเยาวราช ไปถึง โรบินสันบางรักไปทำงานนะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเจออะไรบ้าง เมียว เมียว เมียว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  เมียวเมียวเมียว เมียว ทำไม อ้วนปรักเมียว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  อืม กล้ากล้ากลัวกลัว อุ๊ยอุ๊ยมีตะปบฮะเมียวเมียวเมียว เหมือนจะเป็นมิตรนะแต่ว่าตะปบ เมียว เมียว เดี๋ยวโดนตะปบอีกรอบ <laughs> ไปละไม่ยุ่งละ ตรงนี้เป็นโรงเรียนเผยอิงโรงเรียนจีนนะ ด้านใน นี่เป็นศาล เล่าปูนเท่ากง ศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงแห่งนี้สนับสนุนโดยอ๋อสมาคมแต้จิ๋ว ส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นถนนเก่าแก่ถนนทรงวาดนะครับ ที่จะเป็นร้านขาย สินค้าต่างๆของชุมชนชาวคนจีนสมัยก่อนนะปัจจุบันก็ยัง ขายอยู่ ตึกรามบ้านช่องก็ยังเป็นสมัยแบบเก่าๆอยู่เลย ตัวนี้เป็นตัวกิเลนนะ ที่ประดิษฐ์มาจาก ดอกไม้เนี่ย ดอกไม้ปลอมนะเอามา ตกแต่งกันเป็นตัวกิเลน
แม่พ่อปานส้มหายโว้
ลักษณะเป็นโกดังเก่า ตรงนี้จะเป็นตึกเก่าย่านทรงวาดนะครับ สถาปัตยกรรมด้านบนก็จะเป็น อะไรไม่รู้ไม่มีความรู้นะครับ โปรตุเกสหรือเปล่า ถนนทรงวาดขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนชาวจีนนะแต่ว่า ก็ยังมีมัสยิดอยู่นะ มีหลายศาสนาอยู่ร่วมกันได้นะครับตรงนี้เป็นมัสยิด หลวงโกชานะครับ อันนี้เป็น สตรีทอาร์ตเป็นถ้วย ขนม ซาลาเปา เข้าไปดูในมัสยิดนิดนึงนะ มีชื่อว่ามัสยิดหลวงโกชาอิสฮัก ผ่านมาเจอ บิลบอร์ดตรงนี้นะ The Dragon of Seoul ฝาท่อดีไซน์คือประมาณว่าให้เราเดินหา ฝาท่อที่มี หน้าตาแบบนี้ครับ มีแบบหนึ่งแบบที่สองแบบที่สามมันก็จะซ่อนอยู่ใน ถนนที่ เอ่อตั้งแต่เนี้ยเดินไปถึงตลาดน้อยเนี่ย ก็ดีนะครับเดินไปก็มีอะไรเล่นกิจกรรม ตรงนี้เป็นจุดเข้ามาดูต้นโพริมน้ำ เนี่ยใบโพ มีคาเฟ่ไว้ด้วยนะครับตรงนี้ บรรยากาศดีเลยทีเดียว สำหรับ ถนนทรงวาดนี่ก็จะมีจุดที่เป็นซอยสามารถทะลุออกมา ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้เป็นช่วงๆนะแล้วแต่ซอยลองดู ลองดูแล้วกันว่าซอยไหนที่ทะลุได้แล้วก็ไม่เป็นที่ส่วนบุคคลมากมายนะก็เข้ามาดู แม่น้ำเจ้าพระยาได้ซึ่งตอนนี้น้ำขึ้น ชื่อร้านเฟยลี่นะเป็นคาเฟ่ เลาะมาเรื่อยๆนะจนถึงวัดปทุม คงคาราชวรวรวิหาร ถ้าใครหิวก็จะมีน้ำเต้าหู้อัลมอนด์นะ ขายอยู่ตรงหน้าวัด เป็นร้าน ร้านที่ไม่เก่าไม่ใหม่นะแต่ดูแล้วน่าทานมากเลย ซอยภาณุรังสีตรงนี้เรียกว่าย่านตลาดน้อยเลยนะเราจะต้องเลี้ยวขวาเพื่อที่จะเข้าไปเดินในโซนตลาดน้อย ตลาดน้อยก็เท่าที่มีความรู้ก็เป็นชุมชนเก่าค้าขายของชาวจีนนะสมัยโบราณนะ ซึ่งมีทำเลที่ดีก็คือติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ เรือที่จะขึ้นจะล่อง มาค้าขายต่างๆเนี่ยสะดวก น้ำภาณุรังสีหรือว่าตลาด ตะลักเกียะ เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้ว สำหรับใครที่เป็นขาเดินท่องเที่ยวนะครับ ตรงนี้จะเป็นแผนที่ ที่เหมาะมากเลยสำหรับคนที่ชอบเดินชมวิวของกรุงเทพนะครับ สองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตลาดน้อย โดยสามารถเดินตั้งแต่ สถานทูตฝรั่งเศส ถนนเจริญกรุงนะ แล้วก็โรงภาษีร้อยชักสาม หรือว่าศุลกสถาน ศุลกสถาน สถานทูตโปรตุเกส มาถึงสี่พระยา มาเรื่อยๆนะครับ มาถึงตรงที่เรายืนอยู่แถวตลาดน้อย วัดปทุมคงคาเมื่อกี้ สำเพ็งเผยอิง ท่าน้ำราชวงศ์ เลาะไปถึงสะพานพระปกเกล้า สะพานพุทธยอดฟ้า วัดพระเชตุพน ท่าเตียน พระบรมมหาราชวัง วัดพระแก้วนะครับ ท่าช้าง สุดไปจนถึงสนามหลวง หรือถ้า สามารถเดินต่อได้จากสนามหลวงเนี่ย ไปได้ถึงถนนพระอาทิตย์ ไปจนถึงป้อม ป้อมมหาการหรือเปล่านะไม่แน่ใจตรงพระอาทิตย์นะครับ เดินออกไปจนถึง เอ่อ สี่แยก ห้างบางลำพู จะออกขวาไปทางบางลำพูก็ได้ หรือจะเลี้ยวซ้ายเข้า เอ่อ ก่อนถึงเทเวศก็ได้ คือมันเดินได้ไกลมากฮะ แต่ถามว่าไกลไหมไกลนะ แต่ถ้าได้เดินแล้วรู้สึกว่า อืม มันฟินกับบรรยากาศ เดินได้ตั้งแต่เช้า แล้วก็พักกินข้าวเที่ยง จิบกาแฟอะไรสักบ่ายๆ ค่อยเดินออกต่อไป มืด ผมเคยเดินไปมืดที่สะพานพระรามแปดนะ ได้ดูวิวพระอาทิตย์ตกของสะพานพระรามแปดด้วย รู้สึก โอ้ มัน มันครบเครื่องจริงๆ เดินอยู่ประมาณเป็นสิบกิโลเลยมั้ง ดูจาก จี พี เอส ใน ในโทรศัพท์ ให้เลี้ยวขวานะครับ มาทางศาลเจ้า นี่เป็นอาคารเก่าที่รีโนเวท เมื่อตอน หลายเดือนที่ผ่านมายังรีโนเวท ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้ว เป็นร้านกาแฟ ส่วนทางนี้เป็นสมาคมกุศลสงเคราะห์ ศาลเจ้าจีนนั่นเอง นี่เป็น คาเฟ่ฮงเซียงฮงนะ เป็นร้านกาแฟ ชื่อดัง วิวสวยมากเลยนะ ก็อยู่ติดน้ำ อยู่ติดแม่น้ำเลยเหมือนกัน ตรงนี้เป็นศาลเจ้าโจวซือกง เราก็เดินมาเรื่อยๆนะ ถึงต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ให้เลี้ยวขวา หรือใครจะเดินตรงไปออกถนน เอ่อ ตลาดถนนหลักก็ได้นะอยู่ตรงนู้น แต่เราจะเลี้ยวขวาเข้าไป เนี่ยฮะ มันก็จะผ่านตรงบ้านเก่ารถเก่าตรงนี้นะ ตรงนี้ก็แวะถ่ายรูปได้นะครับ เป็นรถเก่ากับเป็นบ้านที่ปูน ปูนจะเลาะออกสวยงามดีเอาละครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะครับ ออกไปเลี้ยวขวา ออกไปทางสี่พระยา ร้านราเมง ร้านเด็ดกะเพรา ก็มีร้านเยอะอยู่นะ หรือว่าเขาเรียกว่าตรอกศาลเจ้าโรงเกือง บ้านโบราณอายุ สองร้อย ปีผ่านกรมเจ้าท่าไม่หลงนะครับ นี่เป็นธนาคารไทยพาณิชย์สาขาตลาดน้อย ธนาคารสาขาแรกของไทยพาณิชย์ มีตลาดขายของตอนเช้าด้วยนะครับผม ก็มีขายทุกอย่างฮะ ของข้าวของหวานของกิน ปกติเราจะเดินทางนี้ได้แต่ว่าเขาทำทางอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยวซ้ายไปที่ถนนหลักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเลี้ยวขวาเข้าสี่พระยาอีกทีนึงนะฮะ แต่จริงๆแล้วมันก็เดินทะลุได้หมดนะครับ น้อยและคุณน้อยฮะ อันนี้ก็เป็นสตรีชาวจีน สตรีทอาร์ต ข้างหน้าก็จะเป็น The River City หรือว่าสี่พระยาแล้วนะ มันก็เดินทะลุกันหมดนะครับ ไม่หลงนะ เดินเข้ามาใน River City นะ เป็นห้างหรูหรา จะมีงานศิลปะจัดแสดงต่างๆ ซึ่งใครเดินมาแล้วเข้าห้องน้ำที่นี่ก็เข้ามาพักผ่อนทำธุระเข้าห้องน้ำก่อนก็ได้นะครับ จะผ่านหน้าโรงแรม แชงกรีล่าหรือเปล่าวะ เป็นเชอราตันนะครับ โทษที นี่ก็เป็นจิตรกรรมสวยงามนะ ต้องดูไกลๆนะถึงจะเป็นภาพ เดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดบรรจบของถนนเจริญกรุงสามสิบหรือว่าซอยสามสิบนี่เองนะครับเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปทางบางรัก เดินเลียบถนนไปเรื่อยๆนะครับข้างหน้านู้นก็จะเป็นตึก แถวบางรักแล้วแหละ อาคารไปรษณีย์กลางครับวันนี้มีนิทรรศการด้วย เป็นงาน ศิลปะศิลปะ วันบางกอก นี่ก็เป็นจิตรกรรมสวยงามนะต้องดูไกลๆนะถึงจะเป็นภาพ เดินมาเรื่อยๆจนถึงจุดบรรจบของถนนเจริญกรุงสามสิบหรือว่าซอยสามสิบนี่เองนะครับเราก็จะเลี้ยวขวาเพื่อที่จะไปทางบางรัก แนะนำให้เข้าวัดม่วงแคเลี้ยวขวานะครับมันจะเป็น ชุมชน มีกราฟฟิตี้น่ารักน่ารักนะเป็นการทำขนมทำอะไรสักอย่างของชาวมุสลิม อันนี้ก็เป็นแมว อันนี้เป็น หญิงมุสลิม ด้านนี้ก็ หลากหลายฮะสีฉูดฉาดดี บรรยากาศช่วงเช้ากับช่วงเย็น น่าเดินนะครับไม่ร้อน เนี้ย มันกล้ากล้ากลัวกลัว อืม เห็นมาโยกเนี่ยแล้วคิดถึง มาโยกที่บ้านเลย มาโยกจีน นี่ฉันชอบรูปนี้มากเลยเป็นเหมือนรูปเป็นนางงาม เหมือนนางนางกระเทยเป็นนางงาม น่ารักดี เข้ามาด้านนี้ก็จะเป็นศาลเจ้าอีกเจ้าหนึ่งอีกศาลหนึ่งนะครับที่มีความ ใหญ่
Yeah, left turn.
On tourne à gauche.
เป็นขบวนจักรยานนะ ยี่สิบคันคัน ขอบพระคุณที่ให้ถ่าย นี่กราฟฟิตี้ใหม่สวยมากเลยสีสดใสมาก สีสดจริงๆนะสวยงาม
แต่วันนี้ มีคน แต่วันนี้สลัวสลัวไม่ไง มาเราจะเทียบยังไงของเราอยู่ที่ เออ ขาประจำมาด้วยโอ้โห เรียบร้อย นะ อ่าไม่ใช่ว่าเย็ดหน้าก็สู้อีสานไม่ได้ เสียดอกแม่ไม่ ได้นะ ก็แฟนเนี่ยมาดูสิ ไม่รู้ ไอ้เจ้าของงานเนี่ยเขาเขียนเอง
ชุมชนที่สามารถเดินไปทะลุซอยตรงนู้นได้นะครับ เป็นชาวมุสลิมแล้วก็ ชาวไทยนี่แหละ เป็นแบบโบราณโบราณ ถึงแล้วถึงแล้วบางรักนะครับ จุดหมายของเรานะครับ โรบินสันบางรักเรียบร้อย สำหรับใครที่อยากเดินตามรอยเพื่อออกกำลังกายแล้วก็ชมเมืองเก่าตามอีจงมานะครับ ตามมาได้เลยนะ ใครเดินไหวก็เดิน ใครเดินไม่ไหวก็เดินเท่าที่เดินไหวนะ ไม่ต้อง ฟิกตามมาก ขอให้สนุกกับการเดินและอย่าลืมกดติดตามช่องอีจง Channel ไว้ด้วยนะครับ ไว้รอบหน้าจะพาไปทัวร์ที่ไหนอีก พาไปกินที่ไหนก็ เดี๋ยวค่อย นำเสนอ วันนี้สวัสดีครับ